เมนูเพื่อสุขภาพซุปฟักทอง ด้วยเครื่องปั่นล้างตัวเองได้Joyoung วาย หนึ่งขีดหนึ่ง เพียงเราใส่ฟักทอง แครอท ถั่วรวม Mixbean ไปในโถปั่น เลือกฟังก์ชัน Thick Soup และเลือกระดับน้ำ สี่ร้อย มิลลิลิตร จากนั้นกดสตาร์ทใช้ระบบต้มและปั่นเพียงแค่ สิบเก้า นาที หลังจากทำอาหารเสร็จ เครื่องก็จะล้างตัวเองอัตโนมัติเลย ตบท้ายด้วยการเพิ่ม texture กลิ่นหอมด้วย cinnamon รังสรรค์การทำอาหารแบบง่ายด้วยเครื่องปั่นล้างตัวเองได้